insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ก้าวไกลเรียกร้องทุกพรรคโหวตรับร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ก้าวไกลชี้การโหวตให้ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม คือการยอมรับสิทธิผู้มีความหลากหลายทางเพศอย่างแท้จริง ท้วงครม.นำร่างพรบคู่ชีวิตมาพิจารณาประกบไม่ได้ เพราะเป็นการเสนอกฎหมายใหม่ ธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สัดส่วนผู้มีความหลากหลายทางเพศ แถลงเรียกร้องสสจากทุกพรรคการเมือง ร่วมลงมติให้ร่างแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือสมรสเท่าเทียมในวันพุธที่จะถึงนี้ ธัญวัฒน์ระบุว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่ประชุมสภามีการอภิปรายยาวนานกว่า แปด ชั่วโมง จนเป็นที่สังเกตว่าอาจเป็นความพยายามดึงเวลาให้ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมไม่สามารถเข้าสู่การพิจารณาได้ทันเวลาหรือไม่ และยังมีความเป็นไปได้ที่คณะรัฐมนตรีจะนำร่างพรบคู่ชีวิตเข้ามาประกบกับร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมในวันพุธนี้ด้วย พรรคก้าวไกลต้องยืนยันอีกครั้งว่าร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมไม่เท่ากับร่างพรบคู่ชีวิต และในความเป็นจริงไม่สามารถประกบในการพิจารณาได้ เนื่องจากการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บัญญัติสิทธิในการสมรสไว้อยู่แล้ว ในขณะที่ร่างพรบคู่ชีวิตเป็นร่างกฎหมายฉบับใหม่จะพิจารณาร่วมกันไม่ได้ ธัญวัฒน์ยังระบุอีกว่าร่างพรบคู่ชีวิตเป็นกฎหมายที่มีหลักการมองคนไม่เท่ากัน การที่คณะรัฐมนตรีนำเข้ามาประกบจึงเป็นเรื่องการเมืองอย่างไม่สามารถปฏิเสธได้ แม้พรรคก้าวไกลจะมีความกังวล แต่ช่วงสามเดือนที่ผ่านมาได้พยายามพูดคุยกับสสต่างพรรคต่างฝ่าย อธิบายความแตกต่างระหว่างทั้งสอง ขอฝากถึงสสจากทุกพรรคการเมือง ว่าการลงมติให้ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั้น คือการยอมรับกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศแบบไม่ต้องมีเงื่อนไข การลงมติให้พรบคู่ชีวิตเท่ากับยังคงสร้างเงื่อนไขให้ผู้มีความหลากหลายทางเพศอยู่ ธัญวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าในวันนี้สังคมทั้งสังคมพร้อมขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ให้สิทธิการสมรสอย่างเท่าเทียมแก่กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศแล้ว เสียงของประชาชนที่ผ่านมาและทุกหน่วยงานที่มาร่วมประชุมกันไม่มีหน่วยงานไหนไม่เห็นด้วย ทุกหน่วยงานยืนยันในความเสมอภาค คนที่ปฏิบัติการกับคนในสังคมไม่มีปัญหา ที่มีปัญหาคือสำนักงานกฤษฎีกาเท่านั้น ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ